สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TT tarot 69 อีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะก็จะมาทำคลิป random ให้ทุกคนอีกเหมือนเคยนะคะ ในหัวข้อที่ว่า คุณกำลังจะได้เดินทางไปพบเจอกับใครในเร็วๆนี้นะคะ คุณกำลังจะได้พบเจอกับใครในเร็วๆนี้ คนคนนี้เป็นใคร มีความสำคัญอะไรกับคุณนะคะ มาดูกันนะด้วยไพ่สองสำรับนี้นะคะ เดี๋ยวแม่หมอขอเช็คพลังงานคุณด้วยไพ่ออราเคิลสำรับนี้ก่อนนะคะ ขอเช็คพลังงานของคุณในตอนนี้ คนที่เข้ามานะคะอยู่ในความรู้สึกอารมณ์อะไรยังไงแบบไหนนะคะ รากฐานบางคนอาจจะกำลังอยู่ในช่วงเวลาที่เริ่มสร้างความมั่นคงนะคะ วางแผนรากฐานชีวิต หรือกำลังมองหาจุดที่อยู่อาศัยอย่างนี้ก็ได้นะ บ้านเรือนที่อยู่อาศัย มีความลังเลไม่แน่ใจอยู่นะคะ บางครั้งบางทีคุณก็ย้อนแย้งกับตัวเองนะ จะเปลี่ยนดีไม่เปลี่ยนดีหรือแบบนี้เนาะ มันอาจจะเป็นการเปลี่ยนที่อยู่อาศัยหรือว่าเปลี่ยนงานเปลี่ยนที่เปลี่ยนบางสิ่งบางอย่างก็ได้นะคะ แล้วคุณคิดอยู่หนักมากๆนะกับเรื่องนี้ แล้วก็การเปลี่ยนแปลงก็มานะคะอันนี้ออกมาเลย การเดินทาง บางคนอาจจะเป็นการเดินทางไปทำงานในที่ไกลๆนะคะ ต้องเปลี่ยนงาน เปลี่ยนจากที่เคยคิดว่าชอบ เคยคิดว่าใช่ อาจจะไปทำในสิ่งใหม่ๆ อาจจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาแล้ว คุณจะต้องริเริ่มลงมือทำ บางทีก็อาจจะไม่แน่ใจว่าจะทำได้หรือเปล่านะคะ เพราะว่าเป็นสิ่งที่ตัวเองอาจจะไม่เคยคิด ไม่เคยลองทำมาก่อนอย่างนี้ก็ได้เนาะ มันมีความกลัวอยู่นะ กลัวการเปลี่ยนแปลง บางคนก็เป็นแบบการเหาะ <coughs> อะไรของเราในช่วงนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้พูดผิดพูดถูก การหาข้อมูลนะคะ มองหารายละเอียดอะไรเพิ่มเติมอยู่ในตรงนี้นะ หรือเป็นพลังงานของการที่อยากจะเปลี่ยนงานใหม่ อยากจะเริ่มงานใหม่ หรือทำธุรกิจบางสิ่งบางอย่างที่คุณอาจจะไม่ได้ถนัดหรือไม่เคยลงมือทำมาก่อนนะคะแต่เป็นการหาข้อมูลหารายละเอียดอย่างนี้เนาะ เป็นพลังงานของคนที่กำลัง เริ่มอยากที่จะสร้างตัวตนสร้าง รายได้หรือสร้างความมั่นคงในชีวิตแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูจากไพ่ทาโร่นะคะ มาดูคนที่เขา คนที่คุณน่ะ จะได้พบได้เจอในเร็วๆนี้นะ คนคนนี้เขาเป็นใครคะ คนที่คุณจะได้ไปเจอกับเขาในเร็วๆนี้ โอ้โหหนึ่งเหรียญนะคะ เป็น โอกาสใหม่ๆ บางทีก็อาจจะเป็นโอกาสในเรื่องของการงาน ใหม่ หรือถ้าใครอยากที่จะเริ่มต้นความรักก็ เขาเป็นเหมือนความรักครั้งใหม่ที่ดีเลยนะคะ คนคนนี้เป็นโอกาสดีๆให้กับคุณนะ ไพ่ The Empress ว้าว คนคนนี้มีความ อุดมสมบูรณ์ในตัวอยู่แล้วนะคะ อยู่ดีกินดีชีวิตมีความสุข ไพ่ The Empress อะ เหมือนว่าถ้าหากว่าเป็นในเรื่องของการทำงานนะ คนคนนี้ก็เหมือนเป็นโอกาสหนึ่งที่ สำคัญมากๆนะคะ ที่จะทำให้คุณ ได้โอกาสใหม่ในเรื่องของการงานการเงิน Judgment นะคะ เอ๊ะมันถึงเวลาแล้วที่คุณกับคนคนนี้จะได้เจอกัน บางคนถ้าหากว่าคุณ รอในเรื่องของลูก นะคะ รอข่าวดีในเรื่องของการมีลูกมีบุตร มีเกณฑ์ว่าคุณจะมีข่าวดีนะในเรื่องของบุตร มีลูกอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามันเป็นเหมือน โชคชะตาเวลา มาถึงแล้วอะ เหมือนคนคนนี้จะเป็นคนที่นำพามาซึ่ง โชคดีข่าวดีแล้วก็ เป็นคนหนึ่งที่จะปลดเปลื้องพันธนาการให้กับคุณได้ เป็นคนหนึ่งที่จะมา ปลดปล่อยอะแม่หมอไม่รู้ว่าเป็นการปลดปล่อยยังไงนะคะ แต่ว่ามันสำคัญมากๆที่คุณต้องได้เจอกับเขาอะ ห้าดาบ แม่หมอคิดว่าคนคนนี้ที่คุณจะได้เจอ คือคนที่จะมา ปลดปล่อยพันธนาการภาระ หน้าที่ความยุ่งเหยิงต่างๆของคุณ ลงไปนะคะ มันเป็นความเชื่อนะทุกคน แม่หมอ ไม่รู้ว่ามีอะไรดลใจนะถึงมาทำหัวข้อนี้แต่จะบอกว่า สิ่งนี้ไม่บังเอิญแน่นอนนะที่คุณได้มาเจอคลิปนี้บางคนก็นั่นแหละลูกของคุณ นะคะ ลูกของคุณคนนี้ที่จะได้เกิดมา คนคนนี้คือคนที่จะมาปลดปล่อยพันธนาการปลดปล่อยความทุกข์ยากลำบากความยุ่งเหยิงของคุณที่มีมาก่อนหน้านะคะ The Moon นะ The Moon เขาจะมา เหมือนเป็นการมาชำระล้างความคลุมเครือ หรือว่ามา เป็นคำตอบ ที่มันอยู่ในใจของคุณมานานนะที่มันค้างคามานานมันเป็นเรื่องลึกลับหน่อยนะวันนี้เป็นอะไรช่วงนี้เป็นอะไรแม่หมอชอบอ่านไปในแบบแนวแบบลึกลับลึกลับหน่อยนะคะทุกคน คนคนนี้ ถ้าไพ่หนึ่งเหรียญกับ The Empress มาอย่างนี้แม่หมอคิดเป็นอย่างอื่นไม่ได้เลยอะ เนี่ยบางคนเนี่ยเป็นเด็กจริงๆอะเป็นเกี่ยวกับเด็กอะเป็นเกี่ยวกับ อะไรที่เขาจะมาเกิดนะคะมาเกิดกับคุณ เหมือนว่ามันถึงเวลาแล้ว ที่คนคนนี้จะต้องมานะคะ คุณจะได้เจอเขาจากสถานการณ์ไหนเป็นการบอกใบ้ให้หน่อย ในคลิปนี้ ถ้าใครที่มีคู่มีคนรักมีครอบครัว ให้รู้ไว้นะคะว่าอาจจะได้มีข่าวดี ในเร็วๆนี้ก็ได้นะ ถ้ายังไม่พร้อมที่จะมีลูกนี่ <laughs> ป้องกันดีๆนะ ไพ่7เหรียญอ่ะนี่ไงรออยู่เขารออ่ะ เหมือนเป็น เอาวันนี้จากที่หัวข้อที่แม่หมอตั้งมาว่า คุณกำลังจะได้พบได้เจอใครเหมือนเป็นสารเลยอะนะเป็นข้อความจากเขาเลยว่า เขารออยู่นะ รอที่จะมาเกิดกับคุณ รอที่จะได้เจอคุณนะคะ เนี่ยจริงๆนะทุกคน ไพ่ The Lover อะจริงๆ เนี่ย8ดาบ เขารอการปลดปล่อยอะ รอการปลดปล่อยรอการยอมรับจากคุณ3ดาบ1ดาบ ไพ่ใต้สำรับเป็น The Hierophant คือสวยมาก โอ้บางทีนะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนมีบุญนะ มีบุญบารมี เป็นคนที่ คือคนเขาอยากมาเกิดกับคุณอะเป็นสัญญาณที่เขาอยากสื่อบอกใครสักคนก็แล้วกันนะคะ ว่าเขารอคอยเวลาที่จะได้มาเกิดกับคุณนะ มาเป็นลูกของคุณ มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับคุณอยู่นะคะ เขารอมานานแล้วนะ เนี่ย บางคนถ้าอยากมีลูกก็นี่แหละ คนที่มาคือคนที่คุณกับเขาได้ทำพันธสัญญาต่อกัน คือคนที่มีคำมั่นหมายว่าจะได้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ มาเป็นญาติกันอีกครั้งหนึ่ง แม่หมอขอดูเหตุผลนิดนึงว่า เพราะอะไรทำไมต้องเป็นคุณ ทำไมต้องเป็นคุณคะ คลิปนี้แรนดอมนี้อาจจะเป็นข้อความนะคะ รับสัญญาณถึงใครสักคนหนึ่งก็ได้นะ ทำไมเหรอ สองเหรียญ มันก็เป็นอย่างนี้วนเวียนมาตั้งนานแล้วนะคะ The Wheel โชคชะตา พรหมลิขิต เนี่ย อันนี้ก็คือวน อันนี้ก็คือวน เหมือนมันถึงเวลา แม่หมอจะพูดว่ายังไงดี ถ้าจะถามว่าทำไมเขาถึงมาเกิดกับคุณ มันถึงเวลาแล้ว มันถึงเวลาแล้วที่เขาจะต้องมานะคะ มันถึงเวลาที่คุณกับเขาจะต้องได้มาเจอกันอีกครั้งแล้วนะ The Devil <laughs> โอ้ เพราะเราอาจจะมีบุญและกรรมร่วมกันนะคะ The Wheel ก็จะเป็นบุญได้ อันนี้ก็จะเป็นกรรมได้ คือมันมีทั้งบุญและกรรม เป็นพันธสัญญา เป็นคำมั่นหมาย เป็นสิ่งที่ไม่สามารถปลดปล่อยได้นะคะ ไม่สามารถละเลยได้ เพราะว่ามันอาจจะเป็นการสัญญาโดยใช้แบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ต่อหน้าผู้ที่เป็นปัจเจกอะนะ เนี่ยเจ็ดดาบ เขาติดตามคุณมานานแล้วนะคะ จะบอกว่าอย่างนั้น เนี่ยไพ่หกไม้เท้า คือ บุคคลคนนี้นะคะ เอาจริงๆแม่หมอจะพูดว่ายังไงดีอะ <laughs> ทุกคนดูน่ากลัวมาก โอ้ยขนลุก ทำไมวันนี้ดูแบบน่ากลัวน่ากลัว ดูสิเขาติดตามคุณมานานแล้วเนี่ย คนคนนี้ เดี๋ยว แม่หมอต้องขอแบบพูดเป็นเคสไปดีกว่านะคะ คือบางคนเนี่ยถ้าหากว่า คุณเป็นคนโสดเนาะ คุณเป็นคนโสด คนไม่มีคู่หรืออะไรแบบนี้ ประมาณว่าคนคนนี้เขาก็อยากจะบอกว่า เขารอเฝ้ารอที่จะได้มาเกิด หรือมันถึงเวลาแล้วที่เขาจะต้องมาเกิดอะค่ะนะไปเกิด หลังจากที่เขาอาจจะติดตามเฝ้าดูคุณมานาน ติดตามยึดติดนะเหมือนว่าดวงจิตของเขาว่ามันผูกพันกับคุณมานาน อาจจะด้วยคำมั่นสัญญาคำพูดใดๆก็ตามแต่ที่คุณกับเขาเคยมีกันนะ เขาอยากจะเป็นอิสระแล้ว แล้วก็ตอนนี้เหมือนว่าเขาก็ได้ปลดปล่อยแล้วนะ ปล่อยวางพันธนาการระหว่างคุณและเขาแล้ว แล้วเขาก็กำลังจะไปเกิดนะคะ อาจจะไปเกิดในครอบครัวของคุณนั่นแหละ บางคนก็เป็นลูกเป็นหลานเป็นเหลนนะ ถ้าคุณไม่มี คู่ นะคะ เป็นคนที่อยู่ใกล้ชิดคุณ เนี่ยแหละคือสัญญาณที่คนคนนี้อาจจะเป็นการ สื่อมาแล้วก็อยากจะบอกเป็นคำอำลานะอันนี้เฉพาะคนโสดที่ ตอนนี้ไม่มีคู่ไม่มีใครไม่มีแฟนนะ แต่ กลับกันนะคะ ถ้าเป็นคนที่ มีคู่แล้วเนี่ย ตอนนี้นะคะ คนคนนี้ก็ เนี่ยแหละเขาก็เป็น คนที่จะมาเกิดเป็นลูกของคุณนั่นแหละนะคะ เขารอมานาน เขารอ คอยเวลานี้มานาน มันถึงจังหวะเวลาแล้วที่เขาจะ มานะคะ คุณสัมผัสได้ใช่ไหมนะคะ คุณสัมผัสได้ใช่ไหม <laughs> คุณคงจะฝันเห็นบางสิ่งบางอย่างก่อนหน้า นะ คุณอาจจะมีอาการนอนไม่หลับฝันร้าย เหมือนถูกวิญญาณตามติด นะบางคนเนี่ย มันดูเป็นอะไรที่แบบ ลึกลับอยู่นะคะ คนคนนี้น่ะ บางคนก็เป็นไปได้นะว่า คนคนนี้อาจจะตามติดคุณมานานแล้ว แล้วก็ เขาบอกว่าเขาอยากเกิดกับคุณ เขาอยากเป็นลูกของคุณ อยากเป็นคนที่ เขาอยากให้คุณเป็นพ่อเป็นแม่เขา เขารู้สึกว่า คุณคือคนที่แบบดีมาก นะคะ <laughs> ว่าหลอน แม่หมอพูดเองก็หลอนเองแล้วนะ ในตอนนี้ และอีกอย่างหนึ่งอ่ะ มันจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าหากว่าคุณกับคนคนนี้ไม่ได้มีบุญสัมพันธ์กัน ซึ่ง ทั้งหมดทั้งมวลมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ เหมือนว่าเนี่ยแหละ คือจังหวะเวลาแหละ คือสิ่งที่แบบยังไงก็ต้องเป็น ยังไงก็ต้องเกิด ยังไงก็ต้องใช่ บางคนนะแม่หมอรู้สึกว่า <laughs> คนคนนี้อาจจะเป็น คนรักของคุณในอดีตชาตินั่นแหละ นะ ที่อาจจะเคยมีคำมั่นสัญญาอะไรกันไว้นั่นแหละ มีแนวโน้มนะว่าถ้าหากว่าตอนนี้คุณมีคู่ อยู่ คนนี้จะมาเกิดกับคุณแล้ว เขาจะไม่ตามคุณเป็นในแบบว่าจิตวิญญาณแล้วนะต่อจากนี้ แต่เขาจะมาเกิดกับคุณ มาเป็นลูกของคุณเลยนะ ถ้าใครที่ เหมือนแบบมีเซนส์สัมผัสได้ถึงวิญญาณนี่เงี้ยเหมือนว่าเรามีใครสักคนคอย ติดตาม คอยเฝ้ามอง คอยเฝ้าดู แล้วก็ นี่แหละคือสัญญาณที่เขาอาจจะอยากสื่อหรืออยากบอกคุณนะคะ ผ่าน ไพ่ นะผ่าน แม่หมอก็ได้ให้บอกว่า เขากำลังจะ ทำตามสัญญาแล้วนะ นั่นก็คือการที่จะมาเกิดกับคุณนี่แหละ ถ้าคุณอยากที่จะหลุดพ้นจากพัฒนาการ อยากมีคู่ครองใน ภพปัจจุบันโดยที่ พ้นพันธนาการจากเขา มีสิ่งเดียวที่เขาจะปล่อยไปได้ก็คือการที่เขาต้องมาเกิดกับคุณ ต้องมาเป็นลูกคุณให้คุณเลี้ยงดูเขานะคะ ประมาณนั้นแหละ คือมันจะทำให้เขาปล่อยคุณ แล้วก็ทำให้ชีวิตของคุณไม่มีปัญหาในชีวิตคู่แล้วต่อจากนี้ ถ้าคู่ไหนที่ อยู่ด้วยกันแล้วมีปัญหาก่อนหน้าให้รู้ไว้เลยว่า เขานั่นแหละอาจจะเป็นคนที่ คอยขัดขวาง คอยสร้างสถานการณ์ คอยป่วนนะคะ แต่มันอาจจะมี เมื่อไม่นานมานี้นะคะ บางคนอาจจะรู้ตัวว่าเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างที่มัน เป็นการ ไม่จริงอะเนี่ยเจ็ดดาบ The Devil เนี่ยมีบางสิ่งบางอย่างที่แบบ ตามติดคุณแล้วคุณอาจจะไปอธิษฐาน ลองขอว่า ขอเรียกว่ายังไงดี ปลดปล่อยเนาะพันธสัญญาขอแบบ ล้างพันธสัญญา แล้วคนคนนี้ก็อาจจะบอกว่า ถ้าหากว่าอยากจะให้เขาล้างหรือปลดปล่อยในเรื่องของพันธสัญญาได้เนี่ย มีอยู่อย่างเดียว ถ้าคุณยังมีคู่คือคุณมีลูกแล้วเขาจะมาเกิดกับคุณนะคะ ให้คุณดูแลให้ดี ถ้าหากว่าคุณตั้งครรภ์มีลูก ต่อจากนี้ให้คุณดูแลให้ดีนะคะ อย่าให้เกิดปัญหา อย่าให้แบบว่า มีการผิดพลาดเด็ดขาด นะ ไม่งั้นแล้วก็คุณกับเขาก็จะกลายเป็น จองเวรกันไป ทุกภพทุกชาติมันจะไม่ดีนะคะ เหมือนเป็นเชิงแบบว่าประนีประนอมแล้วนะ เขามาประนีประนอมมาพูดมาบอกถึงคุณแล้วว่า ถ้าคุณอยากที่จะใช้ชีวิตคู่อย่างมีความสุขแล้วจะให้เขาปล่อย พันธสัญญาตรงนี้ระหว่างคุณและเขาไปอ่ะ คุณต้องยอมรับ เขาแล้วก็ดูแลให้ดีด้วยนะคะเมื่อเขามาเกิดกับคุณ แค่นั้นเองนะคะแม่หมอวันนี้คือแบบรู้สึกอึ้งและจึ้งแล้วแบบ โอ้ปวดหัวมากนะคะ เดี๋ยวขอ ดูอะไรดี ไปไม่เป็นกันเลยทีเดียว เดี๋ยวขอดูไพ่ สำรับนี้นะคะเป็นการแนะนำให้กับคุณ ว่าคุณควรที่จะทำไงดีในตอนนี้นะ สถานการณ์นี้ไพ่อยากจะ บอกอะไรกับคุณ เหมือนว่าเป็นการปล่อยเนาะ เนี่ย เขาบอกว่าเป็นเหมือนงูที่แบบ ลอกคราบมันเหมือนมันถึงช่วงเวลาแล้วอะ ถึงช่วงเวลาที่จะต้อง เปลี่ยนแปลงอะเหมือนไพ่ตัวตนของคุณ ที่ว่าคุณอาจจะมีการลังเลหรือ กำลังมองหาหรือคิดสับสนอยู่ในตอนนี้ว่าคุณจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนดีคุณควรที่จะทำยังไงนะมันถึงเวลาที่จะต้อง เปลี่ยนแปลงแล้วก็ยอมรับของคุณแล้วนะคะ แท้ที่จริงแล้วอ่ะชีวิตมันก็เป็นอย่างนี้แหละ วนเวียนซ้ำไปซ้ำมานะคะ เดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกข์เดี๋ยวเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวหยุดนิ่ง นะ ทั้งหมดทั้งมวลมันคือ การเป็นไปเอาวงจรนะไม่ว่าคุณจะผ่านกี่เฟสก็ตามจงก้าวต่อไป ไม่ว่าจะเป็นยังไงให้คุณก้าวต่อไปโอ้ทำไมมันเหมือนเป็นการแบบ ซ้ำๆซ้ำๆเนี่ยคุณอาจจะมีเรื่องที่ บางคนเหมือนเป็นเดจาวูนะชีวิตของคุณน่ะ คุณรู้สึกเหมือนว่าสถานการณ์เหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างมันเหมือนเคยเกิดขึ้นแล้ว มันคุ้นเคยนะคะ ใช่ค่ะ มันอาจจะเคยเกิดขึ้นแล้วแหละ และไม่ว่าคุณจะเจอกับอะไรให้คุณรู้ว่า จงก้าวต่อไป อย่าหยุดนะคะ ความรู้แจ้งมักเห็น มักเกิดขึ้นจริง มักเกิดขึ้นก่อนความจริงเสมอ เหมือนเป็นอะไรที่แบบว่า คุณเน่ยเป็นคนที่มีเซนส์อะแม่หมอรู้สึกว่าคนที่เข้ามาในแรนดอมนี้ค่ะการทำนายดวงคือวิธีที่คุณบอกตัวเองในสิ่งที่คุณรู้แล้วอะสำหรับคลิปแรนดอมนี้นะคะ ใครที่มีเซนส์ชอบดูดวงนะหรือทำนายได้ทำนายอนาคตได้อะไรแบบนี้เนาะคุณรู้อยู่แล้วแหละว่า เหตุการณ์สถานการณ์อะไรมันจะเกิดขึ้นกับคุณ บางทีอะคำตอบอะมันขึ้นมาในหัวของคุณเหมือนคุณรู้อยู่แล้วว่า คุณจะต้องเจอกับอะไร เพียงแต่คุณอาจจะไม่มั่นใจ ความสับสนความลังเลใจของคุณมันทำให้ความจริงมันไขว้เขวไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะให้คุณเชื่อได้เลยว่าในแว็บแรกที่คุณคิดเนี่ยที่มันขึ้นมา นั่นแหละคือความจริงที่สุดนะคะ สิ่งแรกที่มันขึ้นมาในคำถามที่คุณถาม นั่นแหละมันคือความจริงให้คุณเชื่อเซนส์ของคุณได้เลยในช่วงนี้นะคะ เพราะว่านี่คือไพ่ของคนที่รู้อนาคตของตัวเองนะคะอะก็ประมาณนี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะเจออะไรจงก้าวต่อไปนะคะ อย่าหยุดนะคะอะแม่หมอก็ต้องขอจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขค่ะ บ๊ายบายค่ะ